เฮ้ย กูว่ามาผิดที่แล้วมั้งจะมาแต่งงานเมืองพระกุมารใช่ไหม แล้วอีนี่เขาเอาพวงหรีดมาไว้ศาลาไหนเนี่ย
จะบ้าหรือไง
ใช่ไหมเนี่ย
เครื่องประดับของเขา
อ๋อเครื่องประดับ
ต้อง
ตกใจนึกว่ามางานศพใครซะเนี่ย
เออ ตายแล้วนี่เป็นใครคะ
นี่คือกองเกียรติยศเป็น เฮ้ยมาจากเมืองไหนวะ
อ่ะ เมืองไหน
เมืองอะไร
โลมวิสัย
เมืองเจ้าชื่ออะไร
สุรศรี
สุรศรีน้อง
สุยา
ชิบหายลืมชื่อตัวเอง มาจากเมืองโลวิสัย
โอ้โหตายแล้ว อย่าบอกนะใช่พระคุมัน ลุงสุริยาหรือเปล่าเพคะโอ้โห รูปร่างนี่มีเสนียดมากเลยเพคะ
พระองค์ท่านถ้าเกิดว่า
พี่สาวฮะ
ถีบหน้านางเมืองเนี้ยเป็นไรไหม
ไม่ได้ผู้หญิงต้องให้เกียรติเขาระวัง
นี่ทำอะไรเขา
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลนะครับที่มอบให้นะครับ
ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวรับรางวัลขอขอบคุณอย่างสูงนะครับผมที่มีนะ ผมขอประกาศเลยแล้วกันนะคือรางวัลคืนนี้ไม่ต้องไปให้เยอะครับเก็บไว้ให้คืนที่2หรือคืนที่3บ้างคือลิเกสูงอายุเขารออยู่
นี่
เดี๋ยวกูพูดไปป้าแต่กลับไปยังวะน่ะ ยังอยู่หลังโรง
เออ
นี่ไม่ใช่พังบ้าน
ไม่ใช่พระคุมัน
ไม่ใช่
อ้าว แล้วองค์ไหนพระคุมัน
เดี๋ยวใจเย็นขอรับรางวัลก่อนขอรับรางวัลก่อนครับ
เออมึงเล่นไปเลยเดี๋ยวกูรับเองไม่เป็นไร
เรา
ก็
สองเรา
จะไปเล่นยังไงก็เรื่องอยู่กับมึงไอ้บิ๊ก
ขอบคุณพี่น้องมาจาก
ขอขอบพระคุณอย่างสูง
ราชบุรีด้วยครับพี่น้องชาวราชบุรีนะครับ
นางปลื้มใจเนอะมาทั่วทุกสารทิศเลยนะน่ะใช่ไหม เดี๋ยวพอกลับบ้านไปก่ายหน้าผากกันที่หายเดือนนึงจ่ายค่าไฟเท่าไหร่วะเนี่ย ลิเกไม่ใช่คนดูนะ ใช่ไหมล่ะ
เชิญคุณน้ำเพชรมารับรางวัลครับคุณน้ำเพชรครับ
แล้วก็มีให้มาแล้ว วันเสกรับรางวัลกันได้เรื่อยๆ
พี่สาว
เหรอ
กูต้องเกาะไว้ก่อนหัวหน้ากูไง นะ
พี่สาวจากราชบุรี
ดีแล้ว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 บิ๊กดีแล้วทำอย่างนี้ดี ดีแล้วดีแล้ว
แม่ด้วยนะคะ
ถึงไหนแล้ว
ครับขอบคุณนะครับสำหรับรางวัล
นี่คือ
เดี๋ยววันที่ 16 เดือนนี้ครับที่อบตตรง ภูเขาทองนี่ครับ และช่วงดึกไปต่อกันที่ท่าเรือครับชมกัน6 โมงเช้าเลยครับพี่น้อง
นี่ใช่พระองค์ลุงสุริยาหรือเปล่าเพคะ
ฮะ
ถูกต้องเราพระคู่มั่นของรุ่งทิพย์
โอ้โห เมืองนี้หล่อล่ำบึกกันทุกคนเลยเพคะ
ขอบใจขอบใจ
ถ้างั้นเชิญเด็ดเลยเพคะเข้าได้เลยเพคะ
เข้าได้แล้วใช่ไหม เสด็จพี่เชิญเสด็จเข้าด้านในเลยพี่ค่ะ
อ๋อเชิญ เมื่อกี้ได้ยินแว่วๆว่าลิเกเล่น6 โมงเช้าเลยเหรอวะ วันไหนเนี่ยเจ้าภาพที่ไหนเขาหาวะเนี่ยเฮ้ย
คะแต่วันนี้เนี่ย หม่อมฉันนี่ร้อนใจยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย
พระคุมารมาแล้วเพคะองค์หญิง
มาแล้วเหรอ
นั่นไงมาแล้ว
เพคะ
หลบไปจิแก
เดี๋ยวก่อนนะทำตัวตามสบายนะยิ้มเข้าไว้
เพคะ